สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับอ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ เรียนรู้และเปลี่ยนแปลง เรื่องเล่าจากรอยเท้าและศรัทธา สู่บทสนทนาที่ส่งแรงสั่นสะเทือนแก่ผู้ต้องการเปลี่ยนแปลง โดยประมวล เพ็งจันทร์ ผู้เขียนหนังสือเบสเซลเลอร์เดินสู่อิสรภาพ เล่าด้วยรักฟังด้วยใจ ฉบับพิมพ์ครั้งที่ 5 เมษายน พ.ศ. 2557 จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์สุขภาพใจ บริษัทตถตาพับลิเคชั่น จำกัด คำนำสำนักพิมพ์ บทสนทนาในเล่มคือเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่ตั้งใจพูดคุยกับเพื่อนพี่น้องด้วยความรัก เมื่อฟังแล้วเรารู้สึกว่าเขาคนนี้เป็นลูกที่น่ามหัศจรรย์ เป็นนักเรียนที่น่ามหัศจรรย์ เป็นครูที่น่ามหัศจรรย์ และเป็นสามีที่น่ามหัศจรรย์ ไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทใด ชายคนนี้ก็รักที่จะเรียนรู้เสมอ และเรียนรู้ได้อย่างมหัศจรรย์ ชีวิตของเขาน่าประทับใจจนทำให้เราอยากค้นหาว่าอะไรที่ทำให้เขาเป็นเช่นที่เขาเป็น เรื่องเล่าเล็กๆธรรมดาธรรมดา แต่ทว่ากลับช่วยเปิดมุมมองที่ลึกซึ้ง งดงามให้กับหัวใจทำให้รู้สึกว่าโลกนี้ช่างน่าอยู่ มีพลังใจที่จะดูแลคนรอบข้าง มีความรู้สึกดีๆ พร้อมที่จะขอโทษใครบางคนที่เคยผิดใจกัน มุมมองและพลังบวกเหล่านี้ทำให้เรื่องราวของเขาถูกบอกต่อไปทั่วทุกที่ที่มีผู้คนสนใจความสุขจากการให้ สนใจการเรียนรู้ด้วยใจอย่างใคร่ครวญ หลายคำถามในวงสนทนาน่าสนใจ หลายคำตอบไม่เหมือนคำตอบ แต่ทั้งคำถามและคำตอบให้ความรู้สึกดีเหลือเกิน บางสิ่งที่เคยติดค้าง ความขัดแย้งที่เคยอึดอัดขัดใจ จางหาย ความมหัศจรรย์ของเขาอยู่ที่ไหน ท่าที ถ้อยคำ หรือหัวใจ เรียนรู้และเปลี่ยนแปลง เป็นหนังสือเล่มแรกในชุด เล่าด้วยรัก ฟังด้วยใจ ถอดเสียงจากบทสนทนานำมาร้อยเรียงให้เป็นตัวอักษร ซึ่งจะพาใจเราท่องไปในโลกกว้าง อย่างอ่อนโยน ก่อนจะวกมาพบคำตอบในใจของเรา ซึ่งสำนักพิมพ์ตั้งใจติดตามบทสนทนาของชายคนนี้ มานำเสนออย่างต่อเนื่อง ในอัตราเร่งช้าๆ พองาม โดยหวังว่าผู้อ่านจะได้เรียนรู้อย่างเบิกบาน และเปลี่ยนผ่านสู่ชีวิตที่งดงามอย่างมีความหมายไปพร้อมๆกัน สุดท้ายขอขอบคุณความงดงามในใจของชายคนนี้ ประมวล เพ็งจันทร์ที่ทำให้เรามาพบกัน สำนักพิมพ์สุขภาพใจ คำนำบรรณาธิการ ยามบ่ายของวันสิ้นปี พ.ศ. 2552 คนกลุ่มหนึ่งได้มานั่งล้อมวงคุยกันในศาลาโล่งกว้าง ล้อมรอบด้วยขุนเขาอันเป็นป่าต้นน้ำที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของเมืองเหนือ ธรรมชาติอันสดเย็นและสงบงามที่อยู่รายรอบ อวนผสานเข้ากับเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่ง ที่พบว่าชีวิตของตนเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้ง ก่อให้เกิดท่วงทำนองและลีลาของการสนทนา ที่ช่วยเปิดหัวใจของคนที่นั่งล้อมวงราว 80 คน อย่างแผ่วเบาและอ่อนโยน เกื้อหนุนเป็นการเรียนรู้ที่รื่นรมและซึมลึกเข้าถึงจิตใจ วันนั้นอาจารย์ประมวลและอาจารย์สมปอง ภรรยาคู่ชีวิต เดินทางจากตัวเมืองเชียงใหม่ไปที่ค่ายเยาวชนอนุรักษ์ดอยหลวง อำเภอเชียงดาว ตามคำเชิญของคุณนิคมพุทธา ผู้อำนวยการโครงการจัดการลุ่มน้ำแม่ปิงตอนบน เพื่อมานั่งล้อมวงสนทนากับคนทำงานภาคสังคมของอำเภอเชียงดาว คือกลุ่มข้าราชการโรงพยาบาลชุมชนเชียงดาว กลุ่มเยาวชนในอำเภอเชียงดาว และผู้นำชาวบ้านที่ทำงานอนุรักษ์ป่าต้นน้ำ ในหัวข้อการเรียนรู้เพื่อการเปลี่ยนแปลง เพื่อเปลี่ยนผ่านชีวิต สุนทรียสนทนากับอาจารย์ประมวลเพ็งจันทร์ ในการสนทนาอาจารย์ประมวลได้เล่าถึงเหตุการณ์เล็กๆมากมายที่ชีวิตผ่านพบ เล่าถึงการสัมผัสสัมพันธ์กับเหตุการณ์เล็กๆเหล่านั้น ด้วยจิตใจตั้งมั่นและเบิกบาน และเล่าถึงการค้นพบความหมายใหม่ๆที่เกิดขึ้นในใจ เป็นความหมายที่งดงาม มีพลัง และส่งแรงสะเทือนจนทำให้ชีวิตของอาจารย์เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้ง โดยไม่ได้คาดหมาย เป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่การทำลายความเห็นแก่ตัว เกิดเป็นการเห็นคุณค่าและความรักต่อทุกสิ่ง และกลายเป็นความสงบเย็นภายใน ซึ่งแผ่กลับออกไป ช่วยคลายความร้อนให้โลกรอบตัว ช่วงเวลาพิเศษมากๆช่วงหนึ่ง เกิดขึ้น เมื่อผู้ร่วมสนทนาได้เชื้อเชิญอาจารย์สมปอง ให้พูดถึงความรู้สึกที่มีต่ออาจารย์ประมวล แม้จะเป็นเวลาสั้นๆ แต่ความชัดเจนลึกซึ้งและมั่นคง ที่ปรากฏในถ้อยคำและความรู้สึกยามที่อาจารย์สมปอง เอ่ยถึงอาจารย์ประมวล ก็ทำให้ผู้ฟังรับรู้แจ่มชัด ถึงพลังของความรักที่ทั้งสองมีต่อกัน อันเป็นฐานสำคัญประการหนึ่งที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้งในชีวิตอาจารย์ประมวล คุณนิคมซึ่งเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนั้นเล่าให้ฟังว่า แม้อาจารย์ประมวล อาจารย์สมปองและลูกศิษย์เดินทางกลับจากเชียงดาวแล้ว แต่แรงสั่นสะเทือนในหัวใจ อันเกิดจากถ้อยคำและความรู้สึกของหลายๆคนในวงสนทนายังระอุกรุ่น ทำให้เกิดเป็นวงสนทนาแลกเปลี่ยนทุกข์สุขกันต่อไปจนถึงเย็นย่ำค่ำคืน กลายเป็นช่วงเวลาพิเศษที่กลุ่มเพื่อนมิตรได้ปลดปล่อยเรื่องราวหนักอึ้งของตน รับฟังเสียงผู้อื่น ร่วมร้องไห้และช่วยกันคลี่คลายบางเรื่องราวของชีวิต ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เกิดขึ้นได้ยากเหลือเกินในชีวิตปกติ แม้การสนทนาครั้งนั้นจะผ่านไปปีกว่าแล้ว แต่เรื่องราวเปี่ยมความหมาย ท่ามกลางความสดเย็นของผืนป่าต้นน้ำในบ่ายวันนั้น ก็ได้กลับมาปรากฏเป็นตัวอักษรอีกครั้งในหนังสือเล่มนี้ ดิฉันขอเชิญท่านผู้อ่านให้เปิดหัวใจตนเองอย่างแผ่วเบา อ่อนโยนและเข้าสู่วงสนทนาที่จะสร้างแรงบันดาลใจในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราทุกคนด้วยกัน จารุปภาวศรี เรียนรู้เบิกบานเปลี่ยนผ่านชีวิต ผู้ดำเนินรายการ การพูดคุยกับอาจารย์ประมวลครั้งนี้ตั้งหัวข้อว่า การเรียนรู้เพื่อการเปลี่ยนแปลง เพื่อเปลี่ยนผ่านชีวิต สุนทรียสนทนากับอาจารย์ประมวล เพ็งจันทร์ สุนทรียสนทนาคือการฟังอย่างลึกซึ้ง ใช้หัวจิตหัวใจฟัง ไม่ใช่แค่เข้าหู แต่ให้เข้าใจ เข้าถึงหัวจิตหัวใจ แล้วถ้าเรามีข้อสงสัยหรือว่ามีความคิดเห็นจะแลกเปลี่ยนกัน เข้าใจว่าตอนท้ายๆอาจารย์ประมวลก็จะให้เราได้ซักถามแลกเปลี่ยน โอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญอาจารย์ประมวลตามสบายเลยนะครับ จะกี่ชั่วโมงกี่เวลาก็ได้ครับ อาจารย์ประมวล สวัสดีครับ ผมขอขอบคุณคุณนิคมพุทธาผู้ดำเนินรายการ และใครก็แล้วแต่ที่มีส่วนร่วมจัดกิจกรรมครั้งนี้ และให้เกียรติผมได้มาร่วมสนทนาด้วย ผมคงไม่พูดคุยฝ่ายเดียวมากนะครับ น่าจะเป็นการสนทนากัน แต่ในฐานะที่ให้เกียรติ ผมก็จะขอใช้โอกาสช่วงแรกนี้ พูดอะไรเพื่อก่อให้เกิดแรงจูงใจ จากนั้นก็ให้แต่ละท่านได้ช่วยกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ บทที่ 1 จะก้าวเดินทีละก้าวด้วยจิตใจที่ผ่องใสเบิกบาน ผมอยากจะเริ่มต้นจากจุดนี้ครับ ผมเคยสอนวิชาปรัชญาที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ วิชานี้เรามีความเชื่อว่า เหตุผลที่มนุษย์สร้างขึ้นและบรรจุไว้ในคำพูด จะสามารถนำพาเราไปสู่ความรู้ความเข้าใจอะไรบางอย่างที่ละเอียดลึกซึ้งได้ และผมก็เชื่อเช่นนั้นตลอดมา ด้วยความที่เป็นนักศึกษาทางด้านวิชาปรัชญา ประกอบกับเมื่อมาเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยก็ยังมีความเชื่อเช่นนั้น ถึงกับเคี่ยวเข็นบังคับให้ลูกศิษย์ลูกหาของผม ขยันคิดให้มากๆ และพยายามพูดให้มีเหตุมีผล ตอนนี้ความเชื่อนี้ก็ไม่ถึงกับว่าจะหมดไปนะครับ แต่ภายหลังเมื่อผมได้เปลี่ยนแปลงชีวิต จากการเป็นอาจารย์สอนทางด้านความคิด ออกมาสู่ชีวิตที่ไม่ได้ใช้ความคิดมาก คือตอนที่ผมได้ออกจากชีวิตข้าราชการก็ตั้งหลักเพียงแค่ว่า ผมจะไม่ใช้ความคิดให้มาก ถึงได้เดินออกจากชีวิตที่ซับซ้อน มาใช้ชีวิตง่ายๆ เพียงแค่ว่าจะอยู่กับปัจจุบัน ตอนที่เดินก็ใช้หลักเพียงแค่ว่าจะก้าวเดินทีละก้าวด้วยจิตใจที่ผ่องใสเบิกบาน ยามใดที่จิตใจขุ่นมัวก็จะเรียนรู้ทบทวนว่าความขุ่นมัวปรากฏเกิดขึ้นในใจได้อย่างไร แล้วก็พยายามที่จะละเหตุอันนำมาซึ่งความขุ่นมัวนั้น จากการที่ปฏิบัติง่ายๆแบบนี้ เมื่อช่วงเวลาผ่านไปนาน2 เดือนกว่า ผมก็พบว่ามีบางสิ่งที่ผมรู้โดยไม่ต้องคิด และสิ่งที่ผมรู้โดยไม่ต้องคิด มันมีกำลัง มันมีพละ หรือมันมีอำนาจอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เกิดความมหัศจรรย์ใจว่า แม้ผมเคยเพียรพยายามใช้ความคิดขจัดบางสิ่งออกไป เสียจากใจมาเป็นเวลาเนิ่นนาน แต่มันก็ยังติดเกาะแน่นในใจผม เช่นความรู้สึกหงุดหงิด รำคาญ ขัดเคือง เมื่อมีอะไรไม่ได้ดังใจ ความโกรธผู้อื่น หรือความกลัวอะไรบางอย่างที่เกาะแน่นอยู่ในใจผม แต่เมื่อผมใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน คือไม่ต้องคิด ใครที่เคยปฏิบัติธรรมในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งก็ตามที นั่นเป็นเพียงความต่างกันในรูปแบบ แต่เนื้อหาก็คือเราอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบันก็คือจิตที่เรารู้ปัจจุบันไม่ต้องคิด แต่ถ้าเราอยากรู้เรื่องในอนาคตเราต้องคิด หรือถ้าอยากจะทวนระลึกนึกถึงเรื่องในอดีต เราค่อยๆคิด เพราะฉะนั้นเวลาเราปฏิบัติธรรม จึงบอกว่าไม่ต้องคิด ก็คือไม่อยู่ในอดีตและไม่อยู่ในอนาคต มาอยู่กับปัจจุบัน นี่คือหลักที่เรารู้อยู่แล้ว และผมก็รู้ด้วยเช่นเดียวกัน จึงใช้หลักนี้ในการเดินทางครั้งนั้น ผมไม่เล่ารายละเอียดส่วนนั้นนะครับ เพราะว่าหลายท่านก็ได้ให้เกียรติอ่านหนังสือผมบ้าง หรือฟังผมพูดบ้างแล้ว ถ้าใครยังไม่ได้รับรู้เรื่องนั้น จะคุยกันตอนหลังก็คงเป็นอีกกรณีหนึ่ง จากการกระทำในครั้งนั้น ผมได้เรียนรู้ความหมายของการเปลี่ยนผ่านชีวิตที่สำคัญมาก มากถึงขนาดที่ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลย บทที่ 2 กลับไปอินเดียเพื่อแสดงความเคารพและทบทวนการเรียนรู้ของชีวิต หลังจากนั้นผมได้เดินทางไปอินเดียด้วยเหตุอันสำคัญยิ่งสองประการ ประการแรกคือผมมีความรู้สึกว่าผมเป็นหนี้บุญคุณอินเดียเป็นล้นพ้น มีความรู้สึกเสมอมาว่าถ้าเป็นไปได้อยากจะกลับไปแสดงความคารวะขอบพระคุณอินเดียด้วยจิตด้วยใจอย่างแท้จริงสักครั้งหนึ่ง แต่ความรู้สึกนึกคิดนี้มันถูกซ่อนเก็บไว้ ทันทีที่ผมออกจากราชการ ผมก็คิดว่าการเดินทางไปอินเดียคงเป็นไปไม่ได้แล้ว เมื่อผมไม่มีงานทำและไม่มีรายได้อะไรอีกแล้ว ความรู้สึกว่าอยากจะไปกราบคารวะอินเดียทางกายวาจาใจก็ลดทอนลงไป เป็นกราบด้วยใจเพียงอย่างเดียวก็พอแล้ว ด้วยกายคงเป็นไปไม่ได้แล้ว แต่ก็เหมือนกับมีบุญ ที่ความต้องการของตัวเองยังสามารถจะเป็นจริงได้ คือหลังจากที่ผมเดินทางในประเทศไทยและต่อมาเรื่องราวของผมได้ถูกพิมพ์เผยแพร่ สำนักพิมพ์ที่เขาพิมพ์หนังสือนั้นขายได้ เขาก็จ่ายค่าลิขสิทธิ์อะไรตามประสาที่เขาเรียกกันให้กับผม ผมก็ได้สตางค์ส่วนนี้มา ก็เลยตั้งใจว่านี่คือสตางค์ที่จะใช้เพื่อการเดินทางไปอินเดีย ตั้งใจว่าถ้ามีสตางค์เท่าไหร่จากที่ขายหนังสือเล่มนี้มาได้ ก็จะใช้เวลาในอินเดียนานเท่านั้น แล้วก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่หนังสือเล่มนี้คงมีคนอ่านมากอย่างไรไม่รู้นะ ผมไปอยู่อินเดียได้นานหลายเดือนนะครับ ก็เป็นโอกาสให้ผมได้เรียนรู้ครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่ง ที่เป็นเหมือนกับเป็นก้าวต่อมาของการเดินทางในมิติภายใน ผมได้แสดงความเคารพอินเดียอย่างที่ตั้งใจไว้ สิ่งที่จะขยายความถึงการตั้งใจจะเคารพก็คือ ผมมีความรู้สึกว่าการเคารพที่แท้จริง คือการที่จิตของเรามีความนุ่มนวลอ่อนโยน น้อมไปที่จะรับทุกสิ่งที่เกิดปรากฏกับเราได้โดยไม่มีจิตปฏิเสธ เพราะหากแม้นว่าเราคิดจะปฏิเสธ ก็แสดงว่าเราไม่เคารพสิ่งที่มันเป็นสภาวะนั้นแล้ว เพราะฉะนั้น นี่ก็คือสิ่งที่ผมตั้งจิตปรารถนาว่า การเดินทางไปอินเดียครั้งนี้ ผมจะแสดงความเคารพอย่างสุดจิตสุดใจ ด้วยการที่จะน้อมรับทุกสรรพสิ่งที่เกิดปรากฏแก่ผมบนแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์นั้น ผมใช้ภาษาของผมว่า ที่เทพเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์แห่งอินเดียมีเมตตาพอบให้กับผม เพราะฉะนั้นผมจะน้อมรับโดยไม่ปฏิเสธ นี่คือความปรารถนาประการหนึ่งที่เป็นเหตุให้ผมสรุปให้ทุกท่านได้ฟังตรงนี้ก่อน ส่วนประการที่สองที่ผมคิดว่าสำคัญไม่น้อยเช่นกัน ก็คือผมคิดว่าเมื่อผมได้ไปแสดงความเคารพผู้มีพระคุณ ผู้มีพระคุณนี้ไม่ได้หมายถึงคนอย่างเดียว ทั้งธรรมชาติแวดล้อมและสรรพสิ่งที่รวมกันปรากฏเป็นอินเดีย เมื่อผมแสดงความเคารพแล้ว ผมจะขอถือโอกาสในช่วงนั้น ทบทวนการเรียนรู้ที่ผ่านมาในชีวิตทั้งหมด คือหมายความว่าตัวเองเรียนรู้อะไรมาบ้าง และสิ่งที่เรียนรู้มานั้นปรากฏเป็นรูปเป็นร่าง เป็นตัวเป็นตน เป็นอะไรภายในตัวผมได้อย่างไร และสิ่งเหล่านี้ถ้าพูดกันง่ายๆว่า ถ้ามันจะมีบ้านมีเรือน ต่อเป็นตัวเป็นตนของผม มันมีโครงสร้างอย่างไร มันมีองค์ประกอบอย่างไร เพราะฉะนั้นช่วงเวลานานหลายเดือนที่อินเดีย จึงเป็นช่วงเวลาที่ผมได้ใช้เพื่อทบทวนการเรียนรู้ แล้วก็พบว่ามันมีอะไรที่มหัศจรรย์มาก ซึ่งเดี๋ยวผมคงใช้เวลาไม่นานนักขอเล่าเป็นตัวอย่าง ส่วนรายละเอียดก็ขึ้นอยู่กับแต่ละท่านจะสนใจ ผมกลับไปอินเดียด้วยเจตจำนงที่ตั้งไว้ในใจทั้งสองประการ คือแสดงความเคารพอินเดีย แล้วก็ใช้เวลาทบทวนการใช้ชีวิตที่ผ่านของตัวเองทั้งหมด ผมใช้เวลาที่นั่นนานหลายเดือน สุดท้ายก็ได้กลับมาประเทศไทย ด้วยความรู้สึกที่อิ่มเอม ผมใช้คำว่าอิ่มเอม คือบอกไม่ถูกครับ บทที่ 3 เมื่อไม่คิดจะเกิดความหมายจากใจ เมื่อใจงดงาม ความหมายก็งดงาม เมื่อสักครู่ที่พวกเราทุกคนทักทายกันด้วยใจโดยไม่ใช้คำพูดเลย ผมก็ใช้วิธีนี้ในการเดินทางบนแผ่นดินอินเดีย ผมไม่ได้คุยกับคนที่ผมผ่านพบเท่าไหร่ อันที่หนึ่ง บางครั้งผมไม่มีความสามารถที่จะคุยได้ เพราะเหตุว่าเราอยู่กันคนละมิติของภาษา อันที่สอง ผมมีความเชื่อมั่นเสียแล้วว่า แท้จริงแล้วการสื่อสารที่ลุ่มลึกนั้นไม่ได้ผ่านคำพูด ซึ่งประดิษฐ์ประดอยด้วยถ้อยคำที่มีความหมายที่เอาเหตุผลไปกำกับ ลองนึกภาพดูนะครับว่าเมื่อเราฟังใครคนหนึ่งพูด เราก็จะคิดว่าเขาหมายความว่าอย่างไร และความคิดที่ว่าหมายความว่าอย่างไรนี้ ผมได้พบมาแล้วตั้งแต่อยู่ที่เมืองไทย ในช่วงที่ผมไม่ได้คุยกับใคร ผมกลับเรียนรู้จากคนเหล่านั้นได้มากขึ้น มากกว่าตอนที่ผมใช้คำพูด เพราะฉะนั้นตอนที่ผมอยู่อินเดีย ผมจึงไม่ได้ใช้คำพูดอะไรมากมายเลย โดยเหตุอ้างว่าผมไม่สามารถพูดภาษาของเขาได้ เขาก็ไม่สามารถจะพูดอะไรกับผม ต่างฝ่ายต่างก็ใช้ใจ ผมเคยนั่งรถกับผู้ชายคนหนึ่งเป็นเวลา1วันเต็มๆ แล้วผมก็ไม่ได้คุยอะไร แกก็ไม่ได้คุยอะไรกับผม แต่ทุกครั้งที่ผมลงไปข้างล่างจะไปซื้อน้ำมาดื่ม ก็จะซื้อฝากแกด้วย เวลาแกลงไปข้างล่าง แกมีอะไรแกก็เอามาฝาก มายื่นให้ โดยที่เราไม่ได้คุยอะไรกันเลย ผมจำได้เพียงแค่ตอนที่แกถึงที่หมายและลงจากรถไปก่อน แกคงนั่งคิดภาษานี้มานานแล้วล่ะ แกถึงพยายามพูดกับผมเป็นภาษาอังกฤษ ผมยังจำคำพูดแกได้เลย แกใช้คำว่า Your smiling language is so beautiful คือผมยิ้มให้แกตลอดทุกๆครั้งที่แกขึ้นมานั่งใกล้ผม ผมยิ้มให้แก แล้วแกก็ยิ้มให้ผม แล้วเราก็ไม่ได้ทำอะไรนอกจากยิ้มให้แก่กันและกัน วันนั้นตอนเย็นมากแล้วแกจะถึงที่หมาย แกก็คงคิดอยู่ว่าแกจะต้องกล่าวอะไรกับผมสักอย่างหนึ่งให้เป็นคำ แต่ผมเข้าใจว่าสิ่งที่กล่าวเป็นคำมันไม่ใช่คำครับ แต่มันเป็นสิ่งที่แทนใจของเรา ลองนึกภาพดูนะครับว่าถ้าเรารักใครสักคนหนึ่ง แล้ววันหนึ่งเรากล่าวคำอะไรมาสั้นๆคำเดียว คำนั้นมันยิ่งใหญ่ เช่นคำว่ารัก แต่ถ้าใครสักคนมาเจอเรา แล้วจู่ๆมาบอกว่าผมรักคุณ ผมว่าเหลวไหลมาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือ ผมอยากจะใช้วิธีที่เราเริ่มต้น คือเราพูดกันด้วยใจ แต่แน่นอน ผมถูกมอบให้เป็นผู้เปิดประเด็น ผมต้องใช้คำ แต่โปรดเข้าใจว่าคำที่ผมใช้นี้ มันเป็นคำจากความรู้สึกของผม จากอะไรที่มันอยู่ในใจ ผมเองมีจุดด้อย ที่ตอนหลังเมื่อกลับมาสู่ชีวิตแบบนี้แล้ว ไม่สามารถจะรับปากใครที่จะไปพูดบรรยายได้ เพราะถ้าเป็นการบรรยายแสดงว่าผมต้องพูดตามหัวข้อ แล้วก็ต้องคิดว่าจะพูดอะไรให้ตรงกับหัวข้อ แม้กระทั่งวันนี้ผมก็ต้องหันไปดูเรื่อยๆว่าหัวข้ออะไร แต่จริงๆผมไม่ได้มีหัวข้อ ผมมีประเด็นเพียงแค่เหมือนกับที่บางท่านพูดว่า เรามาพบกันวันนี้ไม่ใช่เป็นเหตุบังเอิญ เรามีการพบกันด้วยอะไรบางสิ่งบางอย่าง ผมจำได้ผมเคยพบกับน้องผู้หญิงคนหนึ่ง ครั้งนั้นเขานั่งฟังผมพูด เขาคงมีอะไรอยู่ในใจ พอจบรายการสัมภาษณ์แล้วเขามายืนรอผมอยู่ในจุดที่เป็นทางออก เขาคงมีอะไรที่จะถามอยู่ในใจ เขาขออนุญาตผม ขอถามผมสักคำถามได้ไหม ผมบอกได้เชิญเลยครับ พอผมเชิญเขา เขาก็จ้องหน้าผม แล้วก็ถามผมว่า หนูเกิดมาเพื่ออะไรคะ ผมก็เอ๊ะ เขาว่าอย่างไร ขณะนั้นผมอยู่ในเงื่อนไขที่ค่อนข้างจำกัด อันที่หนึ่งคือผมจะต้องเดินทางไปขึ้นรถไฟที่หัวลำโพง ต่อไปสุราษฎร์ธานี และกำหนดการของผมก็ต้องลงสถานีรถไฟใต้ดิน ซึ่งมันมีเวลาแน่ชัด แล้วเราไม่กลัวเรื่องเสียเวลา เรื่องรถติดเลย เพราะผมให้เวลาจากสถานีพหลโยธิน เพื่อจะมาขึ้นรถไฟที่หัวลำโพงไว้เพียงแค่ 30 นาที ผมจึงบอกเขาว่า ผมไม่รู้ว่าคุณเกิดมาเพื่ออะไร แต่ถ้าคำถามนี้เป็นคำถามของผมเองว่า ผมเกิดมาเพื่ออะไร ผมตอบได้ทันทีโดยไม่ต้องลังเลใจว่า ผมเกิดมาเพื่อพบคุณ พบคุณที่นี่ ผมมีความสุขเป็นล้นพ้นที่ได้พบคุณ นี่เป็นความปรารถนาของผม เป็นความสุขของผมที่ได้พบคุณที่นี่ เขามองหน้าผม ผมถามว่ามีอะไรจะถามอีกไหม เขาไม่ได้ตอบนะ แต่เขาส่ายศีรษะ ผมรู้ว่าคำตอบของเขาและการแสดงอากัปกิริยานี้ มันมีความหมายที่ลึกซึ้ง แล้วผมก็จากเขาไป รีบวิ่ง รีบเดินมาลงรถไฟโดยไม่ได้จำหน้าเขาเลย จนกระทั่งวันหนึ่งผมลงไปกรุงเทพ แล้วเพื่อนที่กรุงเทพก็รู้ว่าผมจะลงไป จึงชวนผมไปนั่งที่ร้านชาแถวแถวบางรัก แล้วเราก็นั่งคุยกัน คุยกันไปคุยกันมาผมก็เอาเรื่องนี้มาเล่า พอเล่านะครับ ปรากฏว่าน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งใกล้ๆผมก็บอกว่า ดีใจที่ได้กลับมาพบอาจารย์อีกครั้งหนึ่ง อ้าว คุณเองหรอกเหรอที่ผมพูดถึง เขาบอกว่าใช่ ผมเล่าเรื่องนี้เพื่อจะบอกว่าบางครั้งมันมีอะไรที่เราไม่สามารถคิด เพราะถ้าเราคิดเราจะพยายามใช้เหตุผลตกแต่งความหมาย แต่เมื่อใดที่เราไม่ต้องคิด มันมีความหมายจากใจ แล้วเมื่อใดที่มีใจที่งดงาม ความหมายก็จะงดงาม นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเรียนให้ทุกท่านทราบ เอาละครับ นี่เป็นเหมือนการเกริ่นนำ ผมจะขออนุญาตใช้เวลาที่ได้รับเกียรติจากทุกท่านเป็นฝ่ายพูดฝ่ายเดียวสักนิดหน่อย ไม่มากนัก แล้วหลังจากนั้นเราจะคุยกัน ผมอยากเล่าบทเรียนบางบทเรียน บางตอนที่ผมคิดว่ามันมีบางสิ่งที่สำคัญที่ผมได้เรียนรู้ การเรียนรู้โดยไม่ต้องใช้ความคิดอะไรมากนี้ มันเป็นอะไรที่น่ามหัศจรรย์มาก การไปอินเดียครั้งนี้มีวิธีเดินทางถ้านับเป็นช่วงจริงๆแล้วมีอยู่3ช่วง ช่วงแรกเป็นการเดินทางย้อนรอยที่ตัวเองเคยไป หมายความว่าผมจะไปที่สถาบันการศึกษาที่ผมศึกษาเรียนรู้ทั้งหมด ไล่ลำดับไปเลย จากที่เรียนปริญญาตรี ต่อไปชั้นเรียนปริญญาโท ต่อไปชั้นเรียนปริญญาเอก แล้วในทุกๆที่ที่ตัวเองเคยทำอะไร เป็นอย่างไร ก็ทำซ้ำเดิม เพื่อให้เกิดความรู้สึกว่า ครั้งหนึ่งเราเคยทำสิ่งนี้ แล้วก็มีสิ่งมหัศจรรย์อยู่เรื่อยๆ เช่น ผมไปที่สถาบันที่ผมเคยเรียนหนังสือชั้นปริญญาตรี ผมจำได้ว่าอาหารมื้อแรกที่ได้กินในอินเดีย คือการที่ผมไปนั่งกินน้ำชาริมถนน และผมหิวมาก ไม่รู้จะทำอย่างไร ร้านน้ำชาที่ว่านั้นเขามีขนมปังก้อนกลมๆที่เรียกว่าบัน แล้วเขาก็ใช้มีดเฉือนตรงกลาง แล้วก็เอาเนยแข็งๆใส่เข้าไป แล้วเอาไปวางบนเตาถ่านจากขี้วัว เมื่อเวลาสุกมันจะมีขี้วัวติด หอมๆนิดๆ ตอนนั้นผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นขี้วัว หอมอย่างไรก็ไม่น่ากินอยู่ดี แต่ว่าหิวก็กินไปด้วยความผะอืดผะอม พอกลับไปครั้งนี้ผมกลับไปที่เดิม มันเหมือนกับอินเดียที่เวลาผ่านไป30กว่าปี ยังมีเจตนาดีรักษาที่เดิมไว้ให้ผมได้ ที่ต่างไปคือพ่อค้าขายน้ำชากลับเป็นเด็กหนุ่ม ผมเลยถามว่าคุณขายที่นี่มานานหรือยัง เขาบอกว่าเขาเพิ่งมาขายไม่นาน แต่พ่อเขาขายมานานแล้ว ผมบอกว่าผมพักอยู่ในวิทยาลัยนี้ หอพักนี้ ผมเอ่ยชื่อ ตอนผมมาอินเดียครั้งแรก ผมมากินน้ำชาร้านพ่อคุณ เสียดายที่พ่อคุณไม่อยู่แล้ว แต่ผมได้กินจากคุณก็มีความสุขมากแล้ว ช่วยทำน้ำชาและบันใส่เนยแข็งๆไว้ข้างในให้ผมชุดหนึ่งด้วยนะครับ พอเขาเอามาครั้งนี้ไม่มีขี้วัว เขาใช้ถ่านหินนะครับ แต่ตอนที่เคี้ยวขนมปังร้อนๆ แล้วมันมีเนยอยู่ข้างใน แล้วก็จิบน้ำชา ผมรู้เลยว่า รสชาที่ผมดื่มครั้งที่สองนี้ มันหอมหวานมาก มันคือรสชาติชีวิตนะครับ ไม่ใช่รสชาเฉยๆ และรสชาติชีวิตของคนคนหนึ่ง ที่ตอนหนุ่มๆมาที่นี่โดยไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต แล้วก็ได้กลับมาที่นี่ ผ่านไป30กว่าปี คนคนนั้นได้กลับมาที่เดิม มาเพื่อกินชา มาเพื่อเคี้ยวกินขนมปัง แต่ในขณะที่ดื่มชาเคี้ยวกินขนมปัง มันเหมือนเราได้กินได้ดื่มรสชาติของชีวิต ที่มันถูกคั้น ถูกกลั่น ถูกกรองมาเป็นอย่างดี ผมนั่งกินน้ำชาอย่างมีความสุข และผมทำอย่างนี้ในการกลับไปทุกๆมหาวิทยาลัย พอผมไปมหาวิทยาลัยที่สองผมไปที่หอพัก หอพักนี้เขาไม่อนุญาตให้คนภายนอกเข้าไปทานอะไรในหอ เพราะอาหารในหอจะถูกกว่าอาหารทั่วๆไป เพราะเป็นหอพักของรัฐบาลที่เสียสตังค่าเช่าบ้างแต่ไม่แพง ผมก็เดินตรงเข้าไปในร้านอาหาร ร้านอาหารนี้เขาไม่ได้เก็บเงินสด คนที่นั่งอยู่ตรงโต๊ะคิดเงินเขามีความจำแม่นยำมากว่า คนที่เดินเข้ามานี้ชื่ออะไร พักอยู่ห้องไหน แล้วเขาก็ลงบัญชีไว้ สิ้นเดือนเขาจึงทำเป็นบัญชีว่า คุณห้องนี้ต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ ค่าอะไรบ้าง ตอนแรกผมไม่เชื่อนะครับว่าเขาจะจำหน้าผมได้ ทุกวันผมกินอะไร ผมจะจดในบันทึกผมด้วย แล้วก็ตามไปดูว่าจ่ายบิลมาให้ผมตรงกับที่ผมกินไหม แล้วก็พบว่ามันตรง จนกระทั่งผมแปลกใจว่าเขาไม่เคยถามเรา เขาถามแค่ว่าคุณอยู่ห้องไหน พอเราบอกห้องปุ๊บ เขาก็จะมีชื่อห้อง มีชื่อหมายเลขเรา แต่ละหน้าแต่ละหน้า ผมเข้าไปในร้านอาหารที่ว่านี้ ไปถึงผมก็สั่งอาหารที่เคยกินประจำ แล้วผมก็มองไปที่หน้าคนที่นั่งอยู่ที่โต๊ะคิดเงิน เขามองผมและทำหน้าเหมือนกับว่าเขาสูญเสียความสามารถอะไรไป ประมาณนี้ หรือว่าเขาแก่แล้ว เขาจึงจำผมไม่ได้ ผมนั่งอยู่พักหนึ่ง แล้วก็เลยคิดว่าผมไม่ควรจะทำให้เขาสูญเสียความมั่นใจมากไปกว่านี้ ผมเลยลุกขึ้นไปบอกว่า ผมจบแล้ว ออกจากหอไปแล้ว แต่ยังคิดถึงอาหารหออยู่ ก็เลยขอมากินอีก ขอจ่ายเงินสด เขาจึงพยักหน้าว่า เออ เขาก็ยังมีความทรงจำที่แม่นอยู่นะ แต่วันนี้มีคนแปลกๆมาเท่านั้นเอง เขาก็บอกได้ได้ แล้วผมก็นั่งกินอาหารที่นี่ กลับมาติดตามรับฟัง เรียนรู้และเปลี่ยนแปลงของอาจารย์ประมวล เพ็งจันทร์ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในครั้งต่อไป หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ชีด้วยนะคะ หรือจะสนับสนุนช่องอ่านให้ฟัง by She ด้วยการกดปุ่ม Super Thanks หรือสมัครเป็นสมาชิกช่อง หรือจะโอนตรงเข้าบัญชีตามหมายเลขบัญชีที่ปรากฏบนหน้าจอขณะนี้ เพื่อส่งกำลังใจให้เราได้ทำช่องต่อไปนานๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ